ปลาบึก
นี่นะครับนี่คือเมนูที่เราทำกินกันที่สวนนะครับ ส่วนปลาบึกแล้วเราจะกลับเอาไปลาบที่บ้านนะครับ วันนี้นะฮะราตรียังอีกยาวไกลนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันจะมีเมนูอะไรบ้างนะครับ
ข้างหน้านี่นะ ซื้อโคบปล่อยเอาตะไคร้ไว้นะ
นี่นะครับอันนี้คือ ในส่วนที่เราจะมาทำลาบนะฮะลาบปลาบึกนะครับ ลาบที่เราจะทำเป็นลาบเป็นลาบดิบนะครับ เนื้อมันนะฮะดูเนื้อมันแน่นนะฮะแต่ส่วนเนี้ยส่วนนี้เราจะทำเป็นต้มส้มนะครับนะฮะ
คุมอบตทุก
ลาบปลาบึกกับต้มหัวปลาบึกนะครับ ในการแบบพี่ๆน้องๆนะครับ นี่นะครับนี่คือเมนูที่เราทำกินกันที่สวนนะครับ ส่วนปลาบึกแล้วเราจะกลับเอาไปลาบที่บ้านนะครับ วันนี้นะฮะราตรียังอีกยาวไกลนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันจะมีเมนูอะไรบ้างนะครับ
ลาบทิ้งผักว่ะ
ตอนนี้เรากำลังแปรรูปนะฮะปลาบึกของเรานะครับ ตรงหัวนี่เราจะมาต้มนะครับ ส่วนเนื้อเราจะเอาไปทำลาบนะครับ จะมีชิ้นหนึ่งนะฮะพี่ชายจะเอาไปเอาไปแกงนะฮะไปแกงใส่ แกงเสียหน่อไม้ดองนะครับที่ที่บ้านโป่งป่าแดดนะครับ
สัตว์มีหมานี่สัตว์
นี่นะครับอันนี้คือ ในส่วนที่เราจะมาทำลาบนะฮะลาบปลาบึกนะครับ ลาบที่เราจะทำเป็นลาบเป็นลาบดิบนะครับ เนื้อมันนะฮะดูเนื้อมันแน่นนะฮะแต่ส่วนเนี้ยส่วนนี้เราจะทำเป็นต้มส้มนะครับนะฮะ
คนลาบ
หัวหัวเป็นต้มส้มนะครับ
ตำแหน่งสทนะครับ ตำแหน่งสทของอำเภอป่าแดดนะครับ
เดี๋ยวดูนะฮะเสร็จแล้วนะฮะเมนูเสร็จแล้วเรามาดูกันนะครับว่าจะน่ากินขนาดไหนนะครับวันนี้นะครับปลาหมึกหนึ่งตัวมีสองเมนูนะครับ นี่นะครับต้มหัวปลาบึกเรานะครับจะได้แล้วนะครับเดือดแล้วนะครับ คิดว่า ไม่เกินสิบนาทีครับได้กินแน่นอนครับ
ไปตามไปงูก่อน
นี่นะฮะ หัวมันเราเอามาต้มนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันครับว่าออกมาจะเป็นหน้าตายังไงนะครับ เนี่ยส่วนลาบปลาของเรานะฮะกำลังตำน้ำพริกเลยครับ นี่น้ำพริกเราตำเองนะครับ นี่ฟังเสียงตำก็รู้นะครับว่าอร่อยแน่ๆนะครับ เนี่ยนะส่วนปลาของเรานะฮะลาบ รอไว้แล้วนะครับ รอน้ำพริกเสร็จนะฮะคลุกเสร็จก็กินได้เลยครับ นี่นะครับต้มปลาบึกของเรานะฮะเสร็จแล้วนะครับ ฮะเดี๋ยวเรานะฮะเดี๋ยวเราจะตักไปเสิร์ฟกันแล้ว นี่นะครับ ต้มปลาบึกเรานะฮะมาเสิร์ฟแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอชิมก่อนนะครับ
ยกเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวชิมนิดนึงนะครับ
มาละมาอันนี้เดี๋ยวขึ้นกับน้ำเจ้ากะโตโตโต
เบาเบาได้เท่าเบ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 าเจ็บ
เบาอี เบาแต่
เบา
เบียร์ก็ไปเหลือแล้วกัน
กินชิ้นหนึ่งนะฮะ
อืมเบา
ชิ้นนี้เขาเรียกว่าชิ้นท้องลากทรายนะครับ
กินเหล้าให้มันหมดอ่ะมันแป้งอ่ะ
ตักหนักเท่าว่าน้อง นี่นะครับ
มีพี่เป็นแฟน
ชิ้นนี้นะครับ
อะไรเนี่ย
อืม อร่อยมากครับปลามสดนะครับ
เอาพากะ
ปลามสด
แล้วอันนี้เอาไปไหนไปเจออิน
หยาหลับเลยแล้วเจ้าผมเนาะ
นะครับตอนนี้นะครับลาบของเราเนี่ยฮะพร้อมที่จะปรุงแล้วนะครับ
ป้าป้าอยู่ไหน เอาแล้ว
ทุกอย่างนี่คือ
เอาปั้นแล้ว
ครบหมดแล้วนะครับขาดแต่ถ้าพี่มาคนกันนั้นนะครับ
ไหน
คนเสร็จกินได้เลยครับ ลาบปลาบึกนะครับวันนี้นะครับ
สามบ้านเขาเนี่ย ขออะไรสัก
นี่นะครับนี่คือบรรยากาศที่เรานั่งกินกันนะครับ
เดี๋ยวใครใครลบเห็นคนตัวอย่างพี่จบ
ลาบปลาบึกกับต้มหัวปลาบึกนะครับ
ในชาวบ้าน
เป็นการแบบพี่ๆน้องๆนะครับ สนุกสนานกันเต็มที่นะครับ
โอ้ย งามอ่ะ
มันบอกว่าไหนมันก็ลงมาหน่อยมันเขาก็ม่วนนี่เขา กินมีกิน
อันนี้คือเราย่างกินกันที่ที่สวนนะครับ
ปลาหมดแล้วแหละน้ำปลา
อืมเดี๋ยวนี้เหรอวัดนั่นเหรอ
นะมีปลาบูกันไหมฮะครับมีปลาตะเพียนแล้วก็มีปลานิลนะฮะ
มีแล้วใช่ยัง ก็ใช้ปลาเนี่ย กินเหล้าก็
กินแค่นี้ก็พอแล้วครับ เดี๋ยวส่วนปลาบึกเราเราจะเอาไปลาบที่บ้านนะกลับไปลาบที่บ้านนะครับ
เออแล้ว พริกแดงตัวหันนั่นน่ะ
นี่
ปีบัดได้บองตัวหันนั่นน่ะตี
หลวงนั่งคดเข้าไปตรงไหนแล้วไปเอาไป
มีอยู่กับแม่พริกแดงหัน น้องเอาเก็บใส่ดองมันเดี๋ยวไปเก็บ นั่น
ปลาปลามันจะวันนี้จะกุ้งปลามันก่อนวันนี้มันมันดวงดี
มันหลอด มันแผ่ขยายครับปลาบูเนี่ยอร่อยที่สุดละ
อันนี้มันดวงดี
ไม่ใช่ไม่ตัวกันแล้วกินคนเดียวชิงตัวเลย
เป็นเจ้าตี
เออสามสี่ตัวละ
เจ้าตีมัน
ไอ้นี่มันกินกันกันไหนเนี่ย
เจ้าตี
อืม
อ๋อนี่
ตัวเองขยับไอ้นี้
แล้วพี่น้อยเหรอ แกมาแล้วกันละ
เดี๋ยวก็มากัน
โทรบอกแกบอกมาหลังหัวบ้านไปแล้วก็ไปครับเอาแก
ตัวเองขยับตัวนี้ออกมาหน่อย
แกเหลียวพอก็ได้เข้าถ้าเลยหัวบ้านมาเหลียวมาทางมันออกจะมีหันรถอยู่นี่ ในสวนลำไยนี่